ครับบอสนะครับโอ้โหเอริกเทนฮากฟุ้งอีกแล้วครับบอกว่าแมนยูปีศาจแดงตอนนี้อยู่ช่วงขาขึ้นนะครับไม่ใช่ขาลงนะขาขึ้นนะครับ เอริกเทนฮากครับเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยืนยันว่าทีมของเขากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นแม้เพิ่งโดนแมนซิตี้ล่อคาโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนนี้ไป3-0นะครับโดนสอนบอลมา ความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดเนี่ยจะไม่แมนยูปราชัย5จาก10เกมที่ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้อยู่อันดับ8ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แม้ผลงานจะขัดใจแฟนบอลแต่เอริกเทนฮากประกาศอย่างมั่นใจว่าทีมของเขากำลังดีวันดีคืนนะครับมาฟังสิ่งที่เอริกเทนฮากได้พูดหน่อยเขาบอกว่าเราชนะ3เกมก่อนหน้านี้สปิริตมันดีมากเลยสปิริตการต่อสู้มันดีมากๆผมคิดว่าเราอยู่ในช่วงขาขึ้นนะช่วงออสตาร์ทยากลำบากแต่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงขาขึ้น พวกเราต้องอดทนแต่ผมมีความสุขที่นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บบางคนกำลังกลับมาและทีมของเราจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เอริกเทนฮากได้ให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่แพ้แมนซิตี้แบบราบคาบเลย0-3คาบ้านแต่ยังบอกว่าทีมของเขาอยู่ในช่วงขาขึ้นจริงๆครับมีแนวโน้มว่าทีมจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปอีกสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ครับโอ้โหแฟนบอลพอได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงกับคำพูดของเอริกเทนฮากก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม